ข้อมูลจากนักธรณีวิทยานะครับพบข้อมูลครับว่านอกชายฝั่งทะเลอันดามันของไทย มีภูเขาไฟใต้ทะเลอยู่หลายลูกครับถ้าเกิดการปะทุขึ้นมาอาจจะทำให้เกิดสึนามิได้นะครับแม้ว่าการเกิดแผ่นดินไหวหรือสึนามิจะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้ครับแต่ก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับรับมือนะครับวันนี้เป็นอีกครั้งครับที่ปภ.ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซ้อมอพยพเตือนภัยสึนามิเสมือนจริงใน 6 จังหวัดชายฝั่งทะเลอันดามันครับ
โปรดทราบ โปรดทราบ เกิดแผ่นดินไหวในทะเล อาจเกิดคลื่นสึนามิ ขอให้ออกจากชายหาดให้ไกลที่สุด ไปยังพื้นที่สูงโดยด่วน
Attention please. There is an earthquake in the sea.
สัญญาณเตือนพร้อมประกาศเตือนขอให้ทุกคนออกจากชายหาดให้เร็วที่สุดนี่เป็นส่วนหนึ่งของการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุสึนามินะครับที่จังหวัดภูเก็ตใช้โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่อยู่ตรงข้ามหาดกำมะลาเป็นสถานที่ซักซ้อมครับ หลังเสียงสัญญาณดังขึ้นนะครับนักเรียนจะเก็บข้าวของที่จำเป็นครับเดินตามหัวหน้ากลุ่มไปยังจุดรวมพลเพื่อนับจำนวนสมาชิกก่อนจะเคลื่อนย้ายไปยังจุดปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีการซ้อมแผนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับที่ติดอยู่ใต้ซากตึกและรถยนต์โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยครับรวมถึงจำลองสถานการณ์กู้ภัยทางน้ำโดยเจ้าหน้าที่ของกองทัพเรือและทีมกู้ภัยร่วมซักซ้อมครับ นอกจากภูเก็ตหลายจังหวัดในแถบชายฝั่งอันดามันอย่างพังงานะครับก็จัดซักซ้อมเตือนภัยสึนามิที่บ้านน้ำเค็มตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่ว พื้นที่ซึ่งมีผู้เสียชีวิตและทรัพย์สินเสียหายมากที่สุดจากเหตุสึนามิครั้งก่อนครับ ส่วนที่จังหวัดสตูลครับใช้โรงเรียนบ้านหาดทรายยาวตำบลตันหยงโปในการซักซ้อมนะครับซึ่งนอกจากให้ความรู้เกี่ยวกับสัญญาณเตือนภัยการอพยพยังมีเรื่องการสื่อสารฉุกเฉินรวมไปถึงการสาธิตใช้โดรนสำรวจพื้นที่เสี่ยงภัยด้วยครับ
แม้ว่าเหตุแผ่นดินไหวและสึนามิจะไม่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้ แต่ว่าข้อมูลจากการสำรวจของนักวิจัยภูเขาไฟใต้น้ำที่เพจ Facebook Mid Earth เผยแพร่ค่ะ พบข้อมูลสำคัญบอกว่านอกชายฝั่งอันดามันของไทย มีภูเขาไฟซ่อนอยู่ใต้ทะเลหลายลูก ใกล้กับแนวรอยต่อเปลือกโลก2แผ่น คือยูเรเซียกับอินโดออสเตรเลีย อาจารย์ภาควิชาธรณีวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้ก่อตั้งเพจ Mid Earth บอกว่าไม่เคยมีบันทึกการปะทุภูเขาไฟใต้ทะเลกลุ่มนี้นะคะ แต่ว่าครั้งนี้การสั่นสะเทือนใต้พิภพเป็นการเคลื่อนตัวของแมกมาหากเกิดการปะทุใต้ทะเลก็มีโอกาสเกิดสึนามิรุนแรงค่ะ
ถ้าเป็นสึนามิอันเนื่องมาจากการเลื่อนตัวของพื้นดิน สึนามิอาจจะสูง 5 เมตร 10 เมตรก็ว่ากันไป แต่ ไป 5 เมตร 10 เมตรเนี่ยจะไปได้ทั่วทั้งมหาสมุทรตามที่เขาจะสามารถไปได้
ครับ
ส่วนสึนามิที่เกิดจากภูเขาไฟ บริเวณพื้นที่ใกล้ๆยับ ใช่ยับแต่เขาจะลดพลังอย่างรวดเร็วอันนี้คือธรรมชาติของสึนามิอันเนื่องมาจากภูเขาไฟ
แม้จะมีข้อมูลชุดนี้นะครับแต่ศาสตราจารย์สันติย้ำว่าไม่อยากให้ประชาชนตื่นตระหนกหรือว่าวิตกกังวลครับ การขยับตัวของแมกมาใต้ภูเขาไฟกลุ่มนี้เป็นสัญญาณที่น่าสนใจนะครับและไทยยังไม่มีข้อมูลมากนักครับ